สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูอีกหนึ่งเมนูอีสานที่ผมก็ชอบทำกินบ่อยมากๆเลยนะครับ กับเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผมซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเมนูอีสานหนึ่งในเมนูที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ ก็คือแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนี่ยนะครับ ผมวันนี้ก็จะใช้เป็นหน่อไม้ดองที่เขาขายเป็นขวดตามท้องตลาดนะครับ นำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาเตรียมเครื่องกันเลยครับ ก็จะมีเป็นพวกพริกแห้งนะครับ หอมแดงกระเทียมข่านะครับ ผมตะไคร้ซอยนะครับ ผมแล้วก็นำมาโขลกโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ผมใช้เวลาโขลกนานสักนิดนึงจนเครื่องของเราเนี่ยละเอียดได้ที่ดีแล้ว แล้วก็ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปผัดให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ผมหน้าตาสีสันก็จะดูน่าทานมากเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะใช้ใบใหญ่ๆสักนิดนึงนะครับ ก็นำเครื่องที่เราโขลกไว้จนละเอียดเนี่ยลงไปผัด ผัดด้วยไฟกลางนะครับ ให้มีกลิ่นหอมดีเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวไก่บ้านที่ผมสับเป็นชิ้นๆเอาไว้นะครับ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมแล้วก็เครื่องแกงเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยสุกสักประมาณ 80% ก็พอนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ผมหรือว่าใครจะใส่เป็นตัวน้ำล้างครกก็ได้นะครับ ใส่ลงไปใส่น้ำเนี่ยให้ท่วมปริมาณท่วมไก่นะครับ ผมแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำเริ่มเดือดได้ที่นะครับ ผมเมื่อน้ำเดือดเราก็จะปรุงรสง่ายๆเลยนะครับสำหรับอาหารอีสานก็จะมีเป็นเกลือผงชูรสแล้วก็น้ำปลานะครับ ผมสูตรนี้จะไม่ใส่น้ำปลาร้านะครับ เพราะว่าถ้าใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นฉุนสักนิดหนึ่งนะครับ เราปรุงรสไปเรื่อยๆจนมันได้ที่เนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวหน่อไม้ส้มที่เราล้างเอาไว้นะครับ ผมหรือว่าหน่อไม้ดองนะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ค่อยๆชิมแล้วก็ปรุงรสตามความชอบได้เลยนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ว่าจะใส่กี่ช้อนโต๊ะกี่ช้อนชานะครับ เราใส่ไปแล้วก็ชิมไปด้วยนะครับ จนได้รสชาติที่เราต้องการเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมเราปรุงรสชาติจนได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ใบแมงลักลงไปนะครับ หรือว่าถ้าภาษาอีสานเขาเรียกใบอีตู่ผักอีตู่นะครับ ก็ใส่เป็นตัวใบแมงลักใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนลงไปนะครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยใบมะกรูดสักเล็กน้อย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพร้อมทานครับกับเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูอาหารอีสานเมนูนี้ลองเอาไปทำทานดูได้นะครับ หรือว่าใครจะจดสูตรไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ